เจ็บตามากคือแบบตั้งแต่หนูอะ ตอนที่ประกาศว่าจะแบบมีซิงสิบห้าใช่ไหมหนูก็แบบไม่ค่อยมั่นใจว่าแบบตัวเองจะได้ไหมอะทุกคน ติดเสียงเพลงโปรดด้วยขอบคุณนะคะ คือแบบเราพอรู้ว่าแบบ เพลงที่ออกมาก็คือเพลงคีโบเทกิอะทุกคน ตาซ้ายกลับมาเคืองเหรอ ไม่ใช่ค่ะคือหนูร้องไห้จนเจ็บตาคือเมื่อวานหนูก็ร้องไห้มา คือหนูไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าหนูเศร้าแต่ว่าหนูขำจนน้ำตาไหลคือ คือช่วงนี้หนูไม่ค่อยมี energy เท่าไหร่ก็เลยรู้สึกกังวลไปหมดเลยทุกคนว่าแบบ จะติดอะไรงี้ไหม เรายิ่งเป็นคีโบแล้วหนูก็คาดหวังกับตัวเองมาก แต่พอเห็นชื่อตัวเองแล้วหนูก็ดีใจจนแบบร้องไห้ไม่หยุดเลย คือตอนนั้นอะ ตอนนั้นอะหนูแบบร้องไห้ไม่หยุดเลย เพราะว่าหนูอะ หนูดีใจมากที่หนูแบบติดคีโบตั้งแต่แบบ Circle Jam ที่ ได้เต้นคีโบแล้วทุกคนมันมันแบบดีใจมาก มันเป็นความแบบใฝ่ฝันตั้งแต่แบบตอนที่หนูคิดไว้แล้วคิดกับตัวเองไว้ว่าถ้าสมมุติเป็น บี เอ็น เค ก็อยากจะติดคีโบอะทุกคนซึ่ง ตอนที่ได้ร้องใน Circle Jam มันก็ดีแล้ว แต่ว่าแบบพอมาติดจริงๆมันก็รู้สึกดีมากกว่าเดิมอีก ติดซิงเหมือนพี่สาเลยไงใช่ไหมทุกคนหนูหนูความใฝ่ฝันของหนูก็คืออยากติดเพลงที่พี่สาติดนะคะ เก่งมากเลยภูมิใจในตัวเองนะ ขอบคุณนะคะจำได้เรื่องที่เคยพูดในคลิปขอบคุณนะคะทุกคน